ชาวยูเครนหลบภัยในรถไฟใต้ดินหนีรัสเซียโจมตีกรุงเคียฟ ชาวยูเครนในเมืองหลวงและอีกหลายต้องหาที่หลบภัยในช่วงข้ามคืน หลังรัสเซียเดินหน้าโจมตีทางอากาศมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บรวมกันมากกว่า 10 คน วันนี้ 25 พฤษภาคม 2568 สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าประชาชนในกรุงเคียฟของยูเครนเข้าพักอาศัย และหลบภัยในสถานีรถไฟใต้ดินในช่วงเช้าตรู่วันตามเวลาท้องถิ่น หลังรัสเซียเปิดฉากโจมตีกรุงเคียฟและอีกหลายเมืองของประเทศ ด้านเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกรุงเคียฟระบุว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 11 คนจากการโจมตีด้วยโดรนภายในเมืองหลวง รวมทั้งยังมีผู้เสียชีวิตอีกอย่างน้อย 3 คนในเมืองโดยรอบนอกจากนี้ยังมีรายงานอาคารที่พักอาศัยตลอดจนบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหลายจุด การโจมตีดังกล่าวถือเป็นคืนที่ 2 ติดต่อกันที่เกิดการโจมตีครั้งใหญ่ โดยเมื่อช่วงเย็นวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมารัสเซียยังยิงโดรนและขีปนาวุธพิสัยไกลหลายสิบลูกถล่มกรุงเคียฟ ซึ่งถือเป็นการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในเมืองหลวงของยูเครนนับตั้งแต่สงครามเปิดฉากมานานมากกว่า 3 ปี ขณะที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียรายงานว่าหน่วยป้องกันภัยทางอากาศได้สกัดกั้น หรือทำลายโดรนของยูเครน 95 ลำภายในช่วงระยะเวลา 4 ชั่วโมง ภาพการโจมตีเหล่านี้เกิดขึ้นระหว่างที่สหรัฐและชาติตะวันตกพยายามเร่งผลักดันให้รัสเซียหยุดยิงในยูเครน และยังมีขึ้นหลังจากที่ยูเครนและรัสเซียเดินหน้าแลกเปลี่ยนตัวเชลยศึกครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่เริ่มต้นสงครามเต็มรูปแบบเมื่อปี 2022